อ่าก็ต้องขอสวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึงนะครับ วันนี้เนี่ย ก็พบกับคลิปวิดีโอที่สองแล้วนะครับ ก็เนื่องจากคลิปที่แล้วที่ผม ได้ทำไปนั่นเองก็คือเป็นเบื้องต้นในการเก็บเลเวล และเปลี่ยนอาชีพครั้งแรกและครั้งที่หนึ่งไอ้ครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สอง นะครับ แล้วใบนี้นะครับใบตั๋วที่ไปทะเลทรายหรือไปเก็บเลเวลกันคราวที่แล้วนะครับ มันได้หมดอายุลงแล้วครับ ในอ่าหนึ่งวันนั่นเองนะเราก็ทิ้งกันเลยเดี๋ยวขายได้หรือเปล่า อ๋อขายได้ ตั้งหนึ่ง เอ็ม โอเคครับ <coughs> ก็วันนี้นะ ผมจะ มาเอ่อสอน เอ่อไม่ใช่สิ ก็จะมาบอกการเก็บเลเวลสำหรับเลเวลหกสิบนั่นเอง แต่ส่วนมากนะครับผมชอบไปเก็บที่หิมะนั่นเอง คือชอบ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า แต่ชอบฝืนงั้น เพราะฉะนั้นผมจะซื้อ หินโจมแล้วกัน หินโจม เดี๋ยวหาก่อน เพื่อเพิ่มพลังในการโจมตีนั่นเอง หินโจมกับซื้อกุ้งเพิ่มเลือดอีกสักหน่อยนะครับ เอาสัก สี่สิบ อันละกัน โอเคครับ เราก็ใช้หินโจมกันเลย เอา จะไหวเปล่าไม่รู้ แต่อันนี้ครับ มาดูใบนี้ ใบหิมะก็จะเป็นสีทองทองอย่างนี้นะครับ ผมจะซื้อแค่ เจ็ดวันพอ monster level ต่ำสุดก็จะประมาณ เจ็ดสิบเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวไปดูกัน อ้าว ถ้าเด้งกลับอย่างนี้นะครับ ก็ให้กดเข้าไปใหม่ เหมือนเดิมครับ โอเค นี่เราสามารถเอา buff ตรงนี้ได้นะครับ โอเคครับ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า แต่ก็ลองดู นะครับ เจ็ดสิบสามแล้วเราหกสิบไม่ไหวก็ไม่ไม่ไม่ลองไม่รู้ครับ โอเค ไม่ไหวก็ไม่เป็นไร โอ้โห รู้สึกว่าจะไม่ไหวนะ ตีแรงมาก น่าจะไม่ไหวนะ เพราะไม่ไม่ได้มีของอะไรเลยเนี่ยผมยังไม่ใส่ของ ค่อนข้างที่จะตีแรงนิดนึง ถ้าตีตายเนี่ยอัพเยอะเลยนะฮะเนี่ย <coughs> ก็นะครับ จากเลเวลหกสิบนี้นั่นเอง ก็เก็บไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เก็บจากที่นี่ครับ เดี๋ยวผมจะบอกจุดเลเวลแล้วกัน จุดเวลแล้วกันว่าจุดไหนบ้าง อ่ะ จะตายแล้ว เอ้า ตายก่อน โอ้ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ เนื่องจากเรายังไอ้นี่นะ เดี๋ยวเราจะมาซื้อของกันเพิ่ม เอ่อ เงินมีแค่ หนึ่ง เอ็ม ไม่ได้ไปเอาเงินจากตัวหลักเลย ก็ยังไม่พอนะครับ งั้นก็ต้องขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับ อ่าครับ <coughs> กลับมาละ ไปเบิกเงินมา ไปเบิกเงินจากตัวหลักมานั่นเอง อ่า เอามาแค่ หนึ่งร้อย เอ็ม พอ โอเค เราก็ซื้อของเพิ่มกัน เอ่อ ซื้ออันนี้แล้วกัน เพิ่ม Attack แล้วก็ Defense ป้องกันกับโจมตี เพิ่มขึ้น เราใส่กันเลย อ่า เราจะไปซื้อ ต่อไปเราจะไปซื้อที่นี่ ไปซื้อ เอ่อ ที่เพิ่มเลือดนั่นเอง คือเหมือนยาเพิ่มเลือด อืม อยู่นี่ครับ เอ็ม พี อ่า อ่า บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Max เอช พี นั่นเอง ซื้อมาหนึ่งชิ้นกับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า โอเค เราใช้กันเลย ปึ๊บปึ๊บ อ่า ตอนนี้เรามาดูที่อาวุธกันบ้างนะครับ อาวุธชั่วคราวในการใช้นั่นเอง เราจะ อ่า จะใส่อาวุธชั่วคราวไปก่อน คือ โอเค ชั่วคราว ใช้อันนี้ไปก่อนแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวผมจะซื้อทั้งดาบและขวานไป เพื่อจะสอนการใช้ skill ของสองประเภทนี้นะ โอเค ถอดอันเก่า เก็บ นี่ครับ <coughs> โอเคครับ เดี๋ยวผมจะสอนการใช้ skill นะ นี่ก็จะเป็นอาชีพ Blade นั่นเอง ก็อันนี้คือที่เราใส่อยู่นั่นเอง คือจะเป็นดาบ ดาบคู่นะฮะ ก็ skill ที่ใช้กับดาบคู่ก็จะเป็นอย่างนี้ จะเป็นรูปดาบนั่นเอง แล้วก็ลากลงมากด กดตัว K นะฮะ เพื่อดู skill แล้วก็กดที่ Mercenary นี่ตรงนี้นะครับ นี่มันจะมีสาม โอเค ตัวนี้จะเป็นรูปดาบแล้วก็อันนี้ไม่ยากครับ ก็กดลงมา ส่วน L skill นี้เราต้องตีบวก ตีบวกอาวุธก่อน ตีบวกธาตุถึงจะใช้ skill นี้ได้นะ อันนี้ก็ยังไม่ใช้นะ แล้วกดไปปุ๊บ กด เอฟ หนึ่ง แล้วก็ F เอ้ย เอฟ สอง กับ เอฟ สาม มันก็จะ buff เพิ่มการโจมตีของดาบอะไรก็ว่าไปนะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น skill ของเบส ส่วนมากเบสเอ่อชื่อเบสนั่นเองจะไม่เน้นใช้ skill พวกโจมตีสักเท่าไหร่นะ จะเน้นฟันมากกว่าอ่าตัวเก่าที่เราที่มันฆ่าเราไป เรามาล้างแค้นแล้วครับ โอเคครับ ขึ้นมาสามเลเวลนั่นเอง ก็จะมีของเก็บ ก็จะมีของตกทั่วๆไปนั่นเอง โอเค เรามาดูสำหรับขวานกันบ้างนะครับ ในส่วนของขวานนั่นเอง ก็จะแรงมาหน่อยเนี่ย ขวานก็จะเป็นรูปขวานนั่นเองนะครับ เป็นรูปขวาน โอเค ก็กดตามช่องที่เราใส่ไป เอฟ สี่ กับ เอฟ ห้า ปึ๊บ อ่า skill อ่า skill เบส ไอ้ skill ดาบที่เรา buff ไปเมื่อกี้มันจะหายไปทันที เนื่องจากถ้าเราถอดอาวุธอย่างเช่น อ่า ขวานนั่นเอง เดี๋ยวผมจะถอดอาวุธนะ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ จะหายทันทีเห็นป่ะครับ เพราะนั้นเราก็ต้อง buff ใหม่ โอเค แล้วก็เวลกัน โอ้ จะตาย โอ้ย ตายอีกแน่เลย นั่นไง เอางี้ดีกว่าครับ ผมจะบอกแล้วกัน ก็จะบอกที่เวลแล้วกันนะ <coughs> คือ เราก็จะเวลกันตรงนี้ให้ครบร้อยยี่สิบเลยนะฮะ ตี ตีเจ้าพวกนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะบอกสถานที่เวลแล้วพวกคุณไปเวลกันเลยนะครับ คือถ้าผมจะเวลเนี่ยก็แบบขี้เกียจนะครับ เราต้องฝึกเล่นกันเองมาก คือตัวนี้เป็นตัวแรกนั่นเอง คือ monster ตัวแรก ตัวที่สองก็จะเป็นตัวนี้ครับ เราต้องเวลให้ master ซึ่งจะมีตัว M ขึ้นตรงชื่อข้างๆครับ แล้วเราพอเวลร้อยยี่สิบปุ๊บ จากหกสิบเราเป็นร้อยยี่สิบปุ๊บ เราจะเป็น master แล้วรีมาเวลหกสิบใหม่ มันจะเป็น master ขึ้นตรง เอ็ม เอ็ม ตรงนี้ เป็นตัว M ตรงขึ้นตรงชื่อสีสีสีเทา แล้วเราก็มาเก็บที่ตรงนี้ที่ซ้ำนะครับ ที่เดิม ให้มันเลเวลร้อยยี่สิบอีกครั้งหนึ่ง ให้เป็นฮีโร่ โอเค แล้ว monster ตัวที่สองก็คือตัวนี้ เดี๋ยวผมจะบินบอกให้กัน ตัวที่สองเวลเจ็ดสิบเก้านั่นเอง ตัวที่สามจะอยู่นี่ครับ เราข้ามสะพานไป โอเค ดูแผนที่ได้ นี่เก้าสิบเอ็ดนั่นเอง พอข้ามสะพานมาตีเก้าสิบเอ็ดแล้วขึ้นช้าเราจะวนกลับไปที่สะพาน โดยที่นี่นะครับจะ drop ตังได้ค่อนข้างเยอะหน่อยนะ ก็เยอะนะ เยอะอยู่ เราจะย้อนกลับมาผ่านเจ้าตัวเวลเจ็ดสิบเก้าอีกครั้งหนึ่ง นี่มีคนมาเวลด้วย สำหรับตัว L นี้นะครับ คือเขาเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบแล้ว ซึ่งไม่รู้มาทำอะไร น่าจะมา drop ของหรือมาเก็บมาหาตังค์ <coughs> นี่ครับ ตัวต่อไปที่เราต้องมาเวลนะครับ คือตัวนี้รออเก้าตัวเวลเก้าสิบเจ็ดนะ พอเก้าสิบเจ็ดขึ้นช้าเราจะตี ซึ่งคล้ายๆกันแต่คนละสีนะครับ ซึ่งเลเวลหนึ่งร้อยสาม เราเวลเจ้าพวกนี้ปุ๊บ พอขึ้นช้าเราก็จะกลับไปที่สะพานกันอีกรอบหนึ่ง เพื่อจะไปเวลอีกเลเวลหนึ่งครับ เราวนกลับไปทางแบบ ไม่ยากครับ แค่วนไปวนมาเฉย โอเค ค่อยๆบินกันไปนะครับ <coughs> บินกันไป อ่ะ นี่ครับ เราจะมาตีช้างกันเอง เราจะมาตีช้างเลเวลหนึ่งร้อยเก้านะฮะ กับเลเวลหนึ่งร้อยสิบห้า ซึ่ง ซึ่งให้ทุกคนทำหนึ่ง เอ่อ มาเวลที่นี่ประมาณสองรอบนั่นเอง คือรอบแรกก็คือรอบที่เรายังไม่เป็น master คือยังเลเวลหกสิบ หกสิบ อยู่ยังไม่มีตัว M ยังไม่มีตัว M ขึ้นอยู่ตรงชื่อนี้ แล้วพอเรา master เสร็จแล้ว <coughs> เอ่อ เราเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบ เปลี่ยนเป็น master รีมาเวลหกสิบ เสร็จแล้วนะครับ รีมาเวลหกสิบ เป็น master แล้วนะ master ตัว M แต่แต่เลเวลหกสิบ จากหนึ่งร้อยยี่สิบ เราก็จะมาเวลที่นี่ซ้ำ อ่า ครับ เราเวลที่นี่ซ้ำ พอเราเวลซ้ำปุ๊บ เราก็จะเปลี่ยนฮีโร่ เอางี้เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง จากตอนนี้เวล เอ่อ เลเวลหกสิบสามนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นที่มันเป็นตัว master แล้วละกัน คือผมขี้เกียจเวลอ่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดู ให้พวกคุณเวลตามที่พวกผมที่ผมบอกนะครับ ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็ถามได้นะครับ ผมจะบอกอีกทีนึง เหมือนผมจะพูดแล้วมันงงมากเลย โอเค แป๊บหนึ่งนะ โอเคครับ นอกจากผมไปหาดูแล้วตัว master รู้สึกว่าผมจะลบไปแล้วนะ ไม่มีแล้ว คือตอนนี้เราก็ข้ามมาตอนที่เป็นฮีโร่เลยแล้วกัน พอเป็นฮีโร่ก็จะตัว H อย่างนี้นะ เป็นตัว H ขึ้นข้างบน แล้วหลังจากฮีโร่เราจะไปเวลกันที่ไหนล่ะ อ่า หลังจากฮีโร่เราก็จะไปเวลกันที่ เอ่อ จะมีที่ที่เวลที่หนึ่งนะ เดี๋ยวผมเดี๋ยว ก็ดูเลยนะครับว่าหลังจากฮีโร่เราจะไปเวลกันที่ไหน จากร้อยยี่สิบเอ็ดนั่นเอง เข้าเมืองแล้วก็ตุกเลย นี่ครับที่คนแก่นี้ที่จะเขียนว่าบริการวาร์ปฟรีก็กดที่นี่ นี่จะเป็น map ใหญ่เราสามารถวาร์ปไปได้นั่นเอง คือเราจะไปเวลกันที่นี่ครับ ตรงนี้นั่นเอง ดูดีๆนะ ตรงนี้ตรงนี้ ปึ๊บ อุ้ย มาถึงก็โดนเลย อ๋อ skill ไหนวะ นี่ <coughs> เราก็จะเวลตรงนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ต้องเลเวลให้ครบร้อยสาม ร้อยสามสิบ หรือร้อยสี่สิบ ไม่รู้ว่าจำไม่ได้ ให้เปลี่ยนเป็นคลาสสามนั่นเอง พอเปลี่ยนเป็นคลาสสามแล้วก็เวล เราจะบอกที่เวลอีกที่หนึ่งครับ เดี๋ยวผมตัวนี้ผมขอตายก่อน จะได้ไปเกิดเมือง พวกหัวแดงนี้จะไล่ฟาดเรานะครับ แต่ถ้าเป็นหัวธรรมดาอย่างนี้มันจะ ไม่ทำอะไรเรา สังเกตดีๆด้วย สำหรับสำหรับการเลเวลสำหรับการเวล ไม่สิ ตรงนี้เราจะไม่เวลกันเอ่อตรงนี้ส่วนมากผมจะแนะนำให้พวกที่แบบว่า อยากจะมาเวลอยากมา drop อะไรพวกนี้ด้วย แต่ที่เวลจริงๆจะอยู่อีกที่หนึ่งผมลืมคิดไป มันจะมีอยู่ที่หนึ่งนั่นเอง ลืมเลย อ๋อลืมลืมลืมได้ไงเนี่ย แป๊บนึงนะครับ ขอเวลากลับเมืองก่อน ขออภัยด้วย ที่เมื่อกี้ก็สามารถเวลได้แต่อาจจะแบบ monster อาจจะถึกไปหน่อย ที่เวลจริงๆคือตรงนี้ผมเพิ่งนึกได้เมื่อกี้ลืม <coughs> สำหรับเวลร้อยยี่สิบเอ็ดนั่นเองของ ฮีโร่ master master level master ก็สามารถเวลได้ คือในเมืองตอนนี้มันไม่มี master ให้ดูเลยครับ เอ่อ level master เพราะว่าเนื่องจากจะเป็น เป็น ฮีโร่แล้วก็ตัว L กันหมดแล้ว คือแบบ เป็นระดับ สูงๆกันหมดแล้วนะ นี่ตรงนี้เราจะมาเวลที่ตรงนี้หอคอย นี่จากจากจุดเกิดตรงนี้นะฮะ ปึ๊บ ตรงนี้ที่เราเคยไปเอา buff เพนกวินตรงนั้น เราจะมาเวลกันที่นี่ครับ ร้อยสามสิบถึงร้อยห้าสิบนี่ ตัวนี้เป็น ร้อยสามสิบถึงร้อยห้าสิบ เราก็มาสามารถเวลตรงนี้ได้ นี่เร็วตรงนี้จะเสียตังค์ทางผ่านเข้านี่ตรงนี้ครับ ร้อยสามสิบ โอเค เราเวลให้ครบ ร้อยห้าสิบ จากที่นี่เลยนะครับ คือตรงนี้จะเป็น ร้อยสามสิบ พอ ร้อยห้าสิบ ก็จะอยู่ข้างในนั่นเอง เราก็เดินตรงไป เดินตรงไป <coughs> โอเค ตัวนี้นะฮะ เออ ร้อยสี่สิบหก นั่นเอง คือตรงนี้ เอาง่ายๆ เออเราก็เวลให้ครบ ร้อยห้าสิบ ก่อนก็พอ ไม่ต้องถึงกับ ร้อยห้าสิบเก้า หรอกครับ เดี๋ยวผม ร้อยห้าสิบเก้า ก็จะเวลอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวผมจะบอกแล้วกัน โอเค ตอนนี้เราจะมาสอนวิธีการตีบวกชุดกับบวกของทั้งหลายนั่นเอง สำหรับการตีบวกชุดตีบวกของนั่นเองนะนี้เป็นตัวหลักของผมเอง ยังเวลเวลไม่ถึง ร้อยห้าสิบเก้า ร้อยห้าสิบสาม เอง ที่เก็บเวลนั่นเอง โอเคครับ เราสามารถมาเวลกัน เออเราสามารถพูดผิด เราสามารถมาตีบวกของกันที่นี่ได้นะ เอ่อ ตรงนี้ นี่ครับ เออไม่ใช่ ตัวนี้ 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 แต่ ขอเวลาแป๊บ โอเคครับ เมื่อกี้เพื่อนทักมา ไอเนี่ยแหละ ไอซันเนี่ยนะครับ <coughs> โอเค ก็เราสามารถไปตีบวกกันตรงนี้ได้ที่เนี่ย ตรงนี้ครับ แต่ผมจะไม่ตีบวกผม เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์นี้สามารถ <coughs> ตีบวกกับ สัตว์เลี้ยงเก็บของนั่นเอง โอเค สัตว์เก็บของนี่ครับ จะเหมือนกัน อ่า อย่างแรกเลยที่ผมจะสอนก็คือ เออเราจะมาสอนการตีบวกชุดกับอาวุธ ซึ่งเหมือนกันนั่นเอง <coughs> ผมจะยกตัวอย่างเช่นชิ้น เอ่อ ดาบเล่มหนึ่งแล้วกัน คือทุกอย่างตีบวกเหมือนกันหมดครับ ถ้ายังไม่เป็นอันตินั่นเอง ชุดก็เหมือนกัน โอเค แล้วก็สัตว์เลี้ยงออกมาปึ๊บ สิ่งที่เราต้องใช้ก็คือโอลิ ซึ่งจะมีขาย เออไม่ใช่สิ ซึ่งจะมี drop ทั่วๆไป และสิ่งที่สองที่ต้องใช้ก็คือ กันแตก โอเค เดี๋ยวผมจะบอกกันแตกซื้อตรงไหน กันแตกแบบนี้นะ สีน้ำตาล ซื้อที่ตรงนี้นั่นเอง ตัวนี้ ของใช้ทั่วไปสาขาสอง เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาที่เป็นการแตก ปึ๊บ นี่คือการแตก นี่คือการเจาะสล็อต เจาะสล็อต ซื้อตรงนี้เหมือนกันครับ และอันสุดท้ายก็คือป้องกันสำหรับสำหรับตีบวกอันติ โอเค ผมซื้อครบละ ซื้อจากร้านเดิมนะฮะ ร้านเมื่อกี้ ร้านค้าทั่วไป คือนี่จะคู่กับอันนี้นะครับ ปึ๊บ ส่วนสีเขียว คู่กับ Moonstone Moonstone ก็สามารถบอก drop ได้ทั่วไป ส่วน Signing นั่นเอง Signing ก็เราจะได้มาต่อเมื่อเอาโอลิกับ Moonstone ไปแลกนั่นเอง คือไปแลกกิจกรรม ตรงนี้ตัวนี้ครับ เอ่อ นี่ครับ กิจกรรมแลกเปลี่ยน Signing เราต้องมีโอลิสองร้อย หรือโอลิกับ Moonstone สองร้อย อย่างละสองร้อยมาเปลี่ยนเป็น Signing คืออันนี้ได้สี่สิบชิ้น ถ้าเรามีโอลิกับ Moonstone อย่างละห้าร้อย แล้วก็เอามาเปลี่ยนเป็น Signing ร้อยชิ้น อะไรอย่างนี้ครับ <coughs> โอเค เราจะมาตีบวกกันเลย เอาสัตว์เลี้ยงออกมาใหม่ นี่ตรงนี้ก็นี่จะเป็นเจาะสล็อต การเอาระบบธาตุออกทำลายชุดเกาะการ์ด อันนี้นี่คืออันแรกที่เราจะต้องตีบวกดาบกันปึ๊บ ดับเบิลคลิกดาบลงไป เสร็จแล้วให้ทำการดับเบิลคลิกที่โอลินั่นเองปึ๊บปึ๊บจะบวก max ทั้งหมดเอ่อบวกสิบนะฮะ นี่หนึ่งแล้ว โอเค ก็ทำการบวกอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะบวกถึงสิบ ตอนนี้ได้สามเองสี่แล้ว <coughs> ก็จะบวกยากนิดนึง อ่า สมมติว่ามันได้สิบแล้วแล้วกัน โอเค ก็จบสำหรับการบวก บวกดาบไปละ คือบวกดาบบวกชุดก็บวกอันเดียวนะครับ บวกที่อันนี้อันเดียวเหมือนกัน คือจะบวกเหมือนกัน ผมยกตัวอย่างแค่หนึ่งหนึ่งชิ้น แต่สามารถบวกได้ทั้งชุดทั้งทั้งดาบนั่นเอง หมดไปแล้วครับสำหรับการตีบวก ต่อไปการเจาะ โอเค ผมจะทิ้งทำไมวะเมื่อกี้ ไม่น่าทิ้งเลย การเจาะสล็อต เอ่อ โอเค เอาดาบเดิม มาขวาน การเจาะ ก็คล้ายๆกันครับ ปึ๊บแต่การเจาะจะเสียเอ่อ ครั้งละหนึ่งแสนนี่ตัวนี้ครับ นี่อัปเกรดนี่โอเค double click ปึ๊บ ใส่ moonstone เข้าไป ปึ๊บปึ๊บ อันนี้จะเป็น start นี่ stop อันนี้ reset นั่นเอง ปึ๊บปึ๊บโอเคสมมุติว่าเสร็จแล้วนะ แล้วก็ นี่ก็ได้ได้มาหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ทับศูนย์ทับหนึ่งตรงสีชมพู นั่นเองเห็นไหมฮะศูนย์ทับหนึ่ง สมมุติว่ามันได้สิบแล้วเราก็จะไปใส่การ์ดกัน ซึ่งการ์ดเซิร์ฟเวอร์นี้ก็ จะใช้ Red Chip ในการ ซื้อนั่นเอง Red Chip อย่างนี้ ซึ่งถ้าอธิบายอีกมันก็คงจะยาวมากเลย ผมก็โคตรขี้เกียจเลยตอนนี้โอเคยกตัวอย่าง การ์ดวิ่งแล้วกันนะจะมีหลายการ์ดมากแล้วก็ปึ๊บซื้อมาหนึ่งใบใบละหกร้อย Red Chip เรา double click การ์ดปึ๊บแล้ว ผสมไปอย่างนี้ ก็จะได้มาอ่าก็จะเพิ่มความสามารถมาความเร็วบวกแปด ความเร็วในการโจมตีกระโดดสูงบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอเคก็ได้ละอ่ะชิ้นสุดท้ายเลย การบวก ulti นี่ผมสอนเร็วไปเร็ว เพราะโคตรขี้เกียจเลยตอนนั้น โอเคถ้าไม่เข้าใจเลยก็สามารถถามได้อ่าผมจะบวกอ่าผมจะบอกใน อันนี้ของผมแล้วกันยกตัวอย่างของผมเลย เหมือนกันครับ นี่อันนี้บวกอันนี้ เอ้ยไม่ใช่ใช่ปะวะ อ๋ออันนี้อันแรกเหมือนเดิมเหมือนกันครับ เหมือนกันบวกเหมือนกับการบวก เหมือนบวกดาบบวกชุดนั่นเองปุ๊บ double click แล้วก็ใส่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  แล้วก็กด start ปุ๊บมันก็จะบวกบวกบวกให้ โอเคเดี๋ยวผมจะบวกให้ดูเดี๋ยว โอเคบวกแค่สิบก็พอ เพราะผมไม่อยากจะบวกมันอยู่แล้ว อ่าจะขึ้นเห็นเป็นช่องสี่เหลี่ยม กลมๆเห็นไหมครับ ก็ได้มาสามช่องถ้าบวกครบสิบจะได้มาทั้งหมดห้าช่องเหมือนอย่างนี้ครับ นี่ฮะ ที่มันจะเขียนตรงแดงๆว่าเพิ่มความเสียหาย ของขนาด พี วี พี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ คือเราเลือกที่จะ เอ่อมันจะมีหลายค่าแต่มันจะมีทั้ง Strength Int อะไรพวกนี้ครับ เดี๋ยวผมจะสอนอีกทีหนึ่ง โอ้ย ค้างแป๊บนึงอ่ะ อ่า เมื่อกี้หลุดนั่นเอง ไม่เป็นไร หลุดหลุด ก็ยกตัวอย่างมาสามช่องแล้วกัน คือไม่อยากบวกครบเพราะขี้เกียจบวกละ โอเค เราก็กลับไปที่เมืองกัน สิ่งที่เราจะต้องใช้ยัดใส่นั่นเองก็คือจะเป็นนี่ครับ ไดมอนด์ ยกตัวอย่างหนึ่งชิ้นเลย โอเค แล้วก็มาที่เจ้าตัวนี้ผู้หญิง อืมครับ ใส่เข้าไปปึ๊บ ปึ๊บ มันก็จะหมุน มันจะมีทั้งหมดห้าช่องหนึ่งสอง สาม หนึ่งสองสามสี่ ปึ๊บ เราก็จะได้ อ่า ได้อะไรมา อ่า ได้ เอช ที เอ นั่นเอง อ่า ถ้าเราไม่ต้องการเรา เราก็จะใช้ Moonstone ในการเอาออก อืม แล้วก็มาที่เจ้าตัวนี้ ปึ๊บ ดับเบิลคลิกเข้าไป นี่ครับ เอช ที เอ เราไม่ต้องการเอาออก เราต้องการออก แล้วก็ดับเบิลคลิกปึ๊บ แล้วก็กด start ปึ๊บ มันก็หายไปเลยนะครับ ก็สำหรับตัวนี้เป็นตัวหลักของผมนั่นเอง โอเคครับ ไหนลองเปิด เอฟเฟกต์ สิ นี่ผมยังไม่สอนใช้การใช้ เอฟเฟกต์ เอาเปิดยังไง ตรงนี้ครับ ตั้งค่าปึ๊บ กดสุดเลย ปึ๊บ ก็เป็นแบบนี้นั่นเอง ที่เก็บเปิดเท่าไหร่ มันจะแบบกระตุกเวลาเข้าเมืองนั่นเอง นี่ครับ นี่เป็นตัวละครหลักของผมเองโอเค ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ คลิปจะยาวละ สวัสดีครับ เดี๋ยวถ้าผมคิดอะไรออก หรือใครอยากจะให้สอนอะไรก็ทักมาได้นั่นเอง อาจจะมีคลิปวิดีโอหน้าเพื่อสอนอะไรที่มันลึกกว่านี้ คือมันเยอะแยะไปหมดเลย ผมขี้เกียจวันนี้มั่ง โอเค ก็สำหรับวันนี้พอละ สวัสดีครับ